หลักดีๆก่อนตั้งหลักดีๆพร้อมหรือยังครับด้านหลัง touch forward ขึ้นไปไป ลงไป grapevine mambo mambo ตั้งหลักดีๆตั้งหลักดีๆเริ่มที่ข้างขวา อีกสี่ สาม สองเท้าขวาเตรียม touch forward เบิ้ล grapevine ลงไปไปพับขา leg curl L รอบเดียว วางซ้าย stomp ดีครับ baby step knee หน้าหลัง สี่รอบอีกสอง ดีครับ cross หน้า cross หลังยกเข่าหน้าเข่าหลัง เข่าหน้าเข่าหลัง touch ขึ้นบนไปเบิ้ล grapevine ลงไป leg curl L ดีครับ stomp stomp baby step knee ขวาไป ดีครับอีกสอง cross หน้า cross หลัง ยกเข่าไปด้านหน้า ดีครับขอขึ้นใหม่ ไปเบิ้ล grapevine ลงไป ดีครับ leg curl L ไป stomp ซ้าย ผิดตัว baby step knee step ใจเย็นๆอย่าลืม step ยกเข่าหน้ายกเข่าหลังไปเข่าหน้า เข่าหลัง รอบสุดท้าย touch ขึ้น ดีครับ grapevine ลงไปไป leg curl L ไป ดีครับ stomp baby step knee ขวาไป ดีครับไป ดีครับ ก้าวยกเข่าหน้ายกเข่าหลัง ดีครับยกเข่าหน้า step touch โอ้ โอ้ โอเค หายใจเข้าลึกๆด้านหน้าเนี่ย พี่บอกแลบลิ้นแล้วว่าโอเคเตรียมชุดต่อไป เราจะเดินขึ้นยกเข่าสามครั้งเดินสามก้าวยกเข่าอยู่กับที่สาม ไฟดับซะแล้วเจ้าที่แรง ดังครับเอที่ต้องเริ่มใหม่มั้งครับ
มันก็รันอยู่นะ
นะครับ
คือ WhatsApp
ครับ โหลดโหลดใหม่ อ่ะ ได้เวลาจิบน้ำโอเคครับเดี๋ยวเลือกเพลงใหม่
Welcome.
โอเค เริ่มเพลงกันใหม่เลย โอเคชุดแรกผ่านไปอ้าวดาบอีกแล้ว มันเป็นอะไร มันร้อนหรือแบตเป็นหมด power on อ๋อ สงสัยแฟลชไดรฟ์มันขยับ เบสครับเบสเบสหนักไป โอเคเดี๋ยวเบสลดลงครับลดเบสลง โอเคครับ ลดเบสลงแล้ว โอเคครับ แฟลชไดรฟ์มันสึกแล้ว <laughs> ป้า ย่ำ แมมโบดีครับต่อไปเดินขึ้น walk ยกเข่าสามเตรียมเดินไปยกเข่าสามดีครับลงมาไป ดีครับขึ้นใหม่ไป ลงมาเข้มแข็งไว้ครับอากาศมันเย็นไปไหม ไป ดีครับโอ้โหเปียกไปหมดแล้วไป อีกรอบเดียวไป ดีครับลงมาเตรียม double touch double touch double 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 ดีครับท่านี้ใครยังไม่ได้ครับใครได้แล้วขอเสียงคราวนี้เราจะบิดเป็นตัว L บิดตัว L ป่ะ ดีครับป่ะได้สองครั้งได้สามครั้งสี่ครั้งกับที่เดิมหนึ่ง สอง สาม สี่กับที่เดิมหนึ่ง สอง สามเดินขึ้นใหม่ดีครับยกเข่าสาม ลงมาป่ะ double touch L ครับสี่รอบ ดีครับไป ดีครับเดินขึ้นใหม่ไปยกเข่า ดีครับลง รอบสุดท้าย double ไป ดีครับไปเบิ้ลแมมโบสมาธิดีๆครับไปโอเค คราวนี้เราจะไม่ยกเข่าอยู่กับที่เวลายกเข่าเราจะถอยหลังลงมา half knee ลงมาหรือยกเข่าขยับตัวลงมานะครับแล้วทำท่าเมื่อกี้อีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งซ้ายเดิน ยกเข่าสาม double touch ดีครับเบิ้ล ดีครับไป เดินขึ้นไปยกเข่าสามขยับ double touch ไป ดีครับไปไป ดีครับเดินขึ้นใหม่ไปยกเข่ายกเข่า double double ดีครับไป เดินขึ้นใหม่ครับยกเข่า ดีครับ double double ตั้งหลักดีๆตั้งหลักดีๆเดินขึ้นใหม่ไป ดีครับ double double เดินขึ้นไหมไป double ไป ดีครับ โอเคเยี่ยมมาก mambo ได้กันทุกคนนะครับท่านี้ แต่ละท่าไม่น้อยไม่เยอะเกินนะ โอเคครับไม่เร็วนะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆสี่ สาม สองระวัง grapevine พับขาสามไป ดีครับไปไหมไป ดีครับไป เข้มแข็งไว้ ไปไหมไป ดีครับไป ขออีกรอบ แล้วเริ่มตั้งแต่แรก ดีครับขาขวาเดินขึ้นไปตั้งแต่แรกยกเข่าสาม double touch L ดีครับไป ไป grapevine พับขาสาม ไปไหมไป ดีครับไป ไปไหมไป เตรียมเดินขึ้นไปยกเข่าสาม double touch ไป เยี่ยมมากไป grapevine พับขาสาม ดีครับไป อีกรอบครับไป ดีครับ เดินขึ้นไปเดินขึ้นไป double อีกสองรอบ ดีครับ grapevine พับขาสาม ดีครับไปได้แล้วขอเสียงครับ ดีครับ โอเค ไป mambo mambo ดีครับท่าต่อไป เตรียม baby ดีครับอีกสี่ three-way ครับ three-way three-way march three-way ไป three-way march ดีครับสามทาง three-way ทิศหน้าทิศข้างทิศหลังย่ำสองหน้าข้างหลังย่ำสอง ดีครับย่ำสองครับไป ว้าวว้าวไป
ชีวิตมัน
ดีครับไปไป ดีครับไปไปโอเค double touch mambo ขวา มาสองขาขวาครับ ดีครับ three-way ไป ดีครับอีกสามรอบไปข้างหลังย่ำสอง ดีครับหลังย่ำสอง ดีครับ mambo หายใจเข้าลึกๆลองใหม่ สี่สามสอง three-way ใหม่ไป ดีครับไป ไปไหม เข้มแข็งไว้ ดีครับไป ดีครับไป mambo ครับ โอเค ต่อไปเดินไปตั้งแต่แรกเลย อีกสี่ สาม สอง เดินขึ้นไปยกเข่าสาม double touch ไป L ไป ดีครับไป ดีครับ grapevine พับขาสาม ดีครับไป T-way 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 ดีครับอีกรอบ ดีครับ mambo ครับไป เดินขึ้นไปไปยกเข่า double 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 เป็นตัว L ดีครับ grapevine พับขา ดีครับไป T-way T-way ไป อีกรอบอีกรอบไปง่ายไหม mambo โอ้โหมันง่ายมากเลยอ่ะสุดยอดมากด้านหน้าเป็นไงครับโอ้โหด้านหน้าบอกอย่ายุ่งกับฉันเป็นไงครับได้ไหมครับได้นะโอเค เตรียมย่อครับอีกสี่สามสอง squat ครับไป อีกรอบครับเปลี่ยนขาครับ อีกสี่ สาม สองขาขวาสอง ดีครับซ้ายสองครับ ดีครับขาขวาสองอีกรอบ ดีครับซ้ายสองอีกรอบดีครับ mambo หายใจเข้าลึกๆสัญลักษณ์นี้ตั้งแต่แรกคือตั้งแต่แรกนะครับสัญลักษณ์สัญลักษณ์นี้อ้าวไป สาม สองเดินไปยกเข่า double ไป ดีครับ ไป ดีครับ grapevine ไปพับสาม ดีครับไปไป ดีครับ T-way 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 squat squat เดินขึ้นไปไป ดีครับ double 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 ดีครับ grapevine ไป พับสามใจเย็นๆดีครับ T-way ไป ดีครับย่อ ไป เดินขึ้นใหม่ยกเข่าสาม double ลงมาไป grapevine ดีครับ T-way T-way ย่อ mambo หายใจลึกๆหายใจออกยาวๆอีกสี่ สาม สองเดินขึ้นไป ยกเข่าสาม double เบิ้ล ดีครับ ไป ดีครับ grapevine ไปพับขาสาม ดีครับไปไป T-way T-way ไป ย่อเข่า สองรอบ mambo สองหมุนแล้วเดินขึ้น เดินยกเข่าสาม double touch L ดีครับอ้าวลูกหน้าแล้วดีครับ grapevine พับขาสามหมุนได้หมุนห้ามตีลังกาไป T-way T-way ไป march ย่อสองครั้ง ย่อ mambo ซ้าย รอบที่สองหมุน เดินขึ้นไป ยกเข่าสาม double touch L L L grapevine พับขาสามดีครับ ไปใหม่ไปขาขวาขาขวา T-way T-way ย่อขาขวาไป mambo สองดีครับ mambo touch ไว้ touch โอเค คราวนี้เริ่มชุดแรกสองรอบ ชุดสองเมื่อกี้สองรอบสี่สามสองลืมแล้วชุดแรก touch forward double grapevine zigzag ลง leg curl ครั้งเดียว L ดีครับ วางเท้า stop ดีครับ baby step knee หน้าหลังสี่ดีครับ อีกสองใจเย็นๆ ยกเข่าหน้า ยกเข่าหลังไปสี่รอบ อีกสอง touch forward หนึ่งสองเบิ้ล grapevine ลง leg curl L leg curl L วางเท้าเบ stop baby step knee ขวาสี่รอบ ดีครับใจเย็นๆ ดีครับ cross หน้า cross หลัง ดีครับ ดีครับว่าชุดแรกอีกรอบ touch ขึ้น ตุบตุบดีครับก้าวตามจังหวะกลอง ตุบตุบตุบ leg curl ตุบตุบตุบ stop ไปไป baby step ไปดีครับไป cross หน้า cross หลังไปดีครับ อีกสองขาซ้าย touch ขึ้นไปเบิ้ล grapevine ลงไปไปพับขา leg curl ไปขาขวา stop baby ซ้าย step knee สี่สามสองยกเข่าไขว้หน้า ยกเข่าหน้า เข่าหลัง เข่าหน้า เข่าหลัง ชุดสองเดินขึ้น ยกเข่าสาม double touch L ดีครับ อีกสอง grapevine ทับขาสามดีครับไป T-way.